ท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาพร้อมกับ
คุณชัยสวัสดีครับ มาอีกแล้ว
วันนี้ลุยน้ำ
มาลุยน้ำท่วมเลย
มาอยู่ที่อำเภอบางซ้ายอยู่กับลุงเอื้อครับสวัสดีลุงเอื้อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ผมเอื้อบางซ้ายครับ ได้ทำมะม่วงไว้ครับ
ครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วมมาเลย
น้ำท่วม
ครั้งที่แล้วโอ้โห
ครับ โอ้โห
ฮะ
ช่อออกกลางต้น
ช่อกลางต้นที่นำเสนอกันไปวันนี้ทีมงานของเราโดยท่านประธานบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์แล้วก็ท่านประธานที่ปรึกษานี่ท่านก็มาอยู่กับเราด้วยนะฮะแล้วก็มาพร้อมที่จะลุยกับพวกเราจริงๆเลยเพราะว่าอยากจะรู้เหลือเกินมันท้าทายลุงเอื้อ
ใช่
ต้นมะม่วงที่เรามาดูวันนั้นน่ะมันเป็นยังไงบ้างวันนี้น้ำท่วมนานขนาดไหน
ก็ น้ำท่วมมาประมาณ46 วันนะครับ
46
46 วัน
เดือนกว่าเดือนครึ่ง
ครับเดือนครึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเป็นไงฮะ
ก็ตอนนี้ก็ ตอนที่ออกช่อเยอะนั้นต้องฉีดช่อทิ้ง
อ๋อเหรอเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าช่วยลำต้นไว้ครับไม่ให้ไปเลี้ยงช่อ
ต้องเอาต้นไว้
อ๋อต้องเอาต้นไว้
ต้องเอาต้นไว้ครับ
ครับ
ไม่ให้พืชตัด ไม่ให้มันไปเลี้ยงช่ออย่างงั้นเดี๋ยวต้นตาย
ครับ ครับ
อะไรประมาณนั้นนะ
ครับ
นะและนอกจากนั้นเนี่ยต้องถามหน่อยว่าเมื่อน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นปี38ปี49ถ้าเป็นลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นไง
หมดแล้วครับตายหมด
ตายหมด
ตายหมด
ตายหมดแล้วครับ
แช่กี่วันนะตายครับ
เมื่อปี49ผมแช่20 วัน
20 วันตายแต่ตอน
20 วันตาย
ตาย
นี้
ตอนนี้46 วันครับ
46 วันเอ๊ะมันทำไมไม่ตายล่ะพี่เอื้อ
พอฉีดนุชฟอร์ไลฟ์เลี้ยงไว้ครับ
ไอตอนนั้นนะฉีดนุชฟอร์ไลท์ตั้งแต่หลังตัดแต่งกิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
โอ
ตัดแต่กิ่งแล้วก็มาฉีดตอนน้ำท่วมโคนอีก2
้
ครั้ง
อ๋อก็ใช่แล้วเลย
นะนี่ วิธีการต้องบอกเคล็ดลับกับท่านผู้ชม เป็นยังไงฮะเราใช้วิธีการยังไงในการที่จะเลี้ยงต้นมะม่วงต้นนี้ให้อยู่ในสภาวะน้ำท่วม
ก็ ช่วงตัดแต่งกิ่งนั้นผมฉีดไป3 เที่ยว แล้วมาน้ำท่วม เริ่มท่วมผมฉีดไปเที่ยวหนึ่งแล้วก็เว้นมาอีก15 วันผมฉีดอีกเที่ยวหนึ่ง
เหรอฮะ
ฮะ 2 เที่ยว
เพื่อรักษาต้นไว้
ล่องเรือฉีดหรือยังไง
ครับลอยเรือฉีด
เอาเรือลอยไปฉีดที่ฉีดที่ใบ
ครับ ฉีดที่ใบ
เพราะอะไรต้องฉีดใบนะฮะ
เพราะว่าต้องการให้ใบดูดอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นครับ
เรารากมันก็ใช้ไม่ได้แล้วสิ
รากตอนนั้นน้ำท่วมนี่ใช้อะไรไม่ได้แล้วครับ
รากมันเน่า
เลยฮะ
รากเน่า
รากเน่า
ครับ
ครับ
โอ้
แช่นานๆรากเน่าเลย
เลยฮะ แล้วสภาพณขณะนี้น้ำท่วม2
ครับ
เดือนต้นมะม่วงตอนนี้เป็นยังไงพี่
ก็ยังสดอยู่และที่รากไม่ดีรากเน่าก่อนก็ตายก่อน
อ๋อเลยฮะ
ครับ
และแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นไง
ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวอยู่
ยังเขียวอยู่
ครับ
สภาพเหมือนอยู่บนดินปกติทั่วไป
ครับ
เหมือนไม่ได้น้ำท่วมเลย
ครับ
โอ้โหเป็นไงคุณชัย
ทึ่งเลย
ทึ่งไหม
ครับ
นี่
ก็ผมก็กลัวอีกทีกลัวตอนน้ำแห้งแล้วแล้วลมมาเนี่ย
เนี่ย
อ๋อเพราะว่า
ครับ
เพราะดินมันอ่อนไง
มันจะคอนแคน
ครับดินมันอ่อนและรากเขายังไม่แข็งแรงเนี้ยกลัวจะตายช่วงนั้นอีกเที่ยว
ดินมันจะอ่อน กลัวจะตายช่วงนั้นเลย
ครับ
นะโอ้นี่คุณชัย
ต้องเอาสูตรหนึ่งช่วยหน่อยเพราะ
ครับ
เหรอฮะ
รากมันจะได้ออกเยอะ
ใช้สูตรไหนช่วยเนี่ยเวลาไปฉีด
สูตร 1กับสูตร 2บวกกันเลย
เอาอย่างนั้นเลย
ครับ
เอาสองแรงแข่งขันช่วยกัน
ใช่
ดีก็ปล่อยให้มันยืนต้นตาย
ใช่
ต้นไม้ต้นอื่นที่ไม่ได้ฉีดนุชฟอร์ไลฟ์เป็นไงฮะถ้าที่เห็น
ตาย
ตายไปแล้ว
ตาย
ตาย
เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูภาพนี่เห็นไหมภาพไหม
ครับ ครับ
นี่คือต้นไม้ที่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์รากไม่สะดวกจริง
ครับ
ๆ เลย
ครับ
นะฮะคุณชัยฮะ
ครับ
ต้องเรียนถามนู่นท่านประธานที่ปรึกษา ท่านโอ้โหนี่ต้องถามเลยฮะนี่ผมขอแยกขยับไปใกล้ๆท่านหน่อยเนี่ยท่านฮะเป็นไงมองเรื่องของที่เห็นเนี่ย
ก็เป็นรู้สึกเป็นสิ่งเรื่องมหัศจรรย์นะ
อ๋อฮะ
เรามาเห็นแล้วต้นไม้สดมาก
2 เดือนฮะ
2 เดือนกว่าต้นไม้ยังสดมากตามปกติต้นมะม่วงเนี่ย สักไม่ถึงเดือนก็ไปแล้ว นะครับไปแล้วเท่าที่สังเกตดูนะ
อืม อืมครับ
นี่ก็ถือว่า มีประสิทธิภาพมากนะครับ
อืม
ก็มะนาวเนี้ย7 เดือนดูลูกครับ
โอ้โหหมดแล้ว
นะก็เพิ่งมาร่วงเมื่อ 3-4 วันเนี้ย
อืม
ธรรมดาก็พอน้ำท่วมมะนาวไม่เกิน10 วัน
เหรอฮะ
ฮะ
อันนี้
อืม
46 วัน
ครับนี่46
ครับ
วัน
ครับโอ้โหนี่คือเป็นเรื่องที่เขาบอกเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะฮะแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องจริงฮะขนาดท่านประธานบริษัทเป็นผู้หญิงยังมาเลยฮะเป็นไงคิดแล้วเป็นไง
สวัสดีค่ะโอ้โห
เป็นไงบ้างฮะเห็นแล้ว
วันนี้แบบตื่นเต้นนะคะ สวัสดีค่ะลุงเอื้อ
สวัสดีครับ
นั่งรถมากี่
โอ้โห เดินทางกว่าจะถึงตรง
กิโลนะเนี่ย
4 โลครับ
นี้ เป็นไงคะท่าน
4 กิโล
ฮะ
บอก4 กิโลเรานั่งรถอีแต๊กมา
เหรอฮะ
คือ
เหมือนโดนเอาข้าวโพดเขย่าข้าวโพดคั่ว
หัวประธานของหัวผม
แบบ แต่พอเข้ามาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะสิ่งที่เราประทับใจก็คือ สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ
อืมนู่น
มะม่วงที่เจอน้ำ
โอ้โห
ท่วมไปประมาณ50 วันใช่ไหมลุงเอื้อ
46
46 วัน
46 วัน
46 วัน
เกือบ2 เดือนแล้ว
เดี๋ยววันนี้วันที่14 46 วัน
นี่ยังอยู่
46 วันโอ้โหยังอยู่
ยังสดชื่นอยู่
ยังอยู่ได้
ครับ
ยัง
เลย
ยังอยู่
สดชื่นอยู่
โอ้
ครับ
โอ้โหเห็นไหม
เนี่ยพอโดนลมเนี่ยผมกลัวลมอย่างเดียวพอแห้งแล้วกลัวลมลงอีกเที่ยวนึง เพราะว่าดินเขาอ่อน ปอกรากเขายังไม่แข็งแรงมันจะควัดไปควัดมา
กลัวจะหัวทิ่มไงก็กลัวลม
อ๋อคอนเลยนะ
กลัว
ถ้าลมไม่กวนเนี่ยอยู่ไปเถอะนะ
นี่จะออกลูกนี่เก็บผลได้อีกนาน
ก็กะว่า ถ้ารอดก็ ไม่เอา
เพราะว่า
ลูกไม่สมบูรณ์
ต้องบำรุงใหม่
ต้องเอาต้นไว้
ต้องเอาต้นไว้
ต้องบำรุงเอาต้นไว้บำรุงให้ได้
เอาต้นไว้ให้ได้
เอาให้ไว้ให้ได้ให้รอดนะ
นะ
วันนี้พวกเรามาเยี่ยมคิดไงมั้ง
โอ้ดีใจมากเลย <laughs> ดีใจมากๆเลยที่มา
ตั้งใจจริงๆนะเนี่ย
ท่านประธานที่ปรึกษา
เขาบอกว่าจะมาเยี่ยมด็อกเตอร์ท่านแล้วก็
บอกท่าน <laughs> นี่แหละค่ะความรู้เรื่องของนาข้าวแท้จริงชัดเจนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับผมครับนะฮะไปพิสูจน์ดูเรื่องราวของต้นไม้ต้นนี้และนี่คือความมหัศจรรย์แต่มันเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่คือ ประสิทธิภาพของนุชฟอร์ไลฟ์พี่เอื้อ บอกอะไรท่านผู้ชมหน่อย
ก็อยากจะให้เกษตรกรเราหันมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ด้วยครับไม่หลอกลวงครับ
ไม่หลอกลวงนะ
ครับ
นี่เห็นกันแต่กับตาเลยนะฮะท่านประธานที่ปรึกษาครับวันนี้ลุยน้ำมากับเราฮะนั่งรถอีแต๊กมากับเราเนี่ยโอ้โหหลายกิโลมากท่านนะเป็นไงบ้างฮะ
ก็ อยากจะให้พี่น้องได้
ครับ
นำนุชฟอร์ไลฟ์ไปใช้
ครับครับ
เพราะอย่างน้อยก็จะได้ ช่วยลดภาระในการที่จะลงทุน
อืม
แล้วเราก็จะมีกำไรมากขึ้น
อืมครับ
ก็เรามีประสบการณ์ตัวอย่างนี้เป็นร้อยๆตัวอย่างนะ
ครับครับ
ท่านศึกษาได้จาก หลักฐานของเราจากเว็บไซต์นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น เราไม่ได้บังคับให้ท่านเชื่อทันทีทันใดนะแต่อยากให้ไปศึกษาสิ่งที่เราได้ทำแล้วลงมือปฏิบัติจริงนะครับ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าท่านสามารถพิสูจน์ได้กับตาอย่างที่ผมเห็นเนี่ยและคำยืนยันของเกษตรกรแล้วท่านล่ะครับเปิดใจให้นุชฟลายแล้วหรือยังรายงานตรงจากบางซ้ายพระนครศรีอยุธยาครับ